สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่เรือนแม่แก้วเรือนทองนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาส่องตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ของแม่แก้วเรือนทองนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาส่องตัวเลขที่ อ่างน้ำมนต์ของแม่แก้วเรือนทองกันเลยนะคะ คุณผู้ชม
นะครับ มี ทูบสองตัวก็ ตรงนี้เป็นเลขสามนะครับ ตรงนี้เป็นเลขแปดนะครับแปดก็ มองเป็นแปดไทยก็ได้นะครับหรือว่าเป็นไทยนะครับ ถ้าสองตัวก็สามแปดหนึ่งสามหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้า
หนึ่งสาม
อืม
ตั้มเห็นอะไรนะ
นี่ตัวเองเห็นเลย
ถ้าดูฝั่งนี้มันจะเป็นเลขห้าไง แต่ว่าถ้าถ้ายืนดูฝั่งนู้นเหมือนมันจะเป็นเลขเก้า
ใช่
แต่เขาเห็นนะนะ เก้ามานี่ แล้วก็ห้ามานี่ แล้วก็แปด เก้าห้าแปด
อืมฝันเลย
คุณผู้ชมทางบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันนะคะ
อืมไม่ใช่ว่าได้
เผื่อคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะมองเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันนะคะ
หนูได้
มัน
คนอื่นอ่ะ
เขาก็สร้างบารมี
นั่งดูเขาก็นั่งดูอ่ะเขากำลังทำพิธี
ฝันวันไหน ฝันวันไหน
สองวันแล้ว
เออเล่ามา
สองวันแล้ว
อืม
ฝันว่าอ่าหนูก็หนูนั่งดูเขาทำพิธีเหมือนนั่งอย่างเงี้ยนั่งดูเขาทำพิธีแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็เห็นลักษณะเหมือนอาจารย์นะคะนั่งอยู่คือเหมือนหนูนั่งอยู่ด้านหลัง
อืม อืม
แล้วเหมือนอาจารย์นั่งอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วลักษณะอาจารย์คืออย่างนี้เลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ทำพิธีทำพิธีเหมือนทำพิธีให้ให้ลูกศิษย์แล้วก็เหมือนทำพิธีให้ให้แฟนหนูอะค่ะแต่หนูไม่แน่ใจว่าใช่แฟนหนูหรือเปล่าแต่เห็นเป็นผู้ชายแต่ทีเนี้ยมีผู้ชายอีกคนนึงเป็นลักษณะเหมือนกับคนจีนขาวๆแล้วเขามาจับทำพิธีเหมือนจับจับ
อืม
จับตัวเอง
เดี๋ยวแอดจะตัดเป็นภาพนิ่งให้นะคะจะได้สะดวกในการส่องดูตัวเลขนะคะคุณผู้ชม
ตรงศีรษะเนี่ยค่ะ แล้วด้านหน้าน่ะเป็นเหมือนโต๊ะบวงสรวง เป็นเหมือนโต๊ะไหว้บวงสรวงแบบเนี้ย
ตรงจุดนี้นะคะแอดมองเห็นเป็นเลข เก้า ห้า แล้วก็แปดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
อืม
อืมแล้วเสร็จแล้วอ่ะได้ยินเสียงอาจารย์พูดขึ้นมาว่า อ่าของไหว้บนโต๊ะของไหว้บนโต๊ะน่ะให้ไปกินเลยนะ แล้วเป็นผู้หญิง ผู้หญิงผมยาว
อืม
เหมือนแม่
อืมอืม
<laughs> เป็นผู้หญิงเหมือนผมยาวเหมือนน้องคุณลุงเป็นผู้หญิงผมยาวเหมือนแม่องค์กลางอะค่ะ
เออ อืมอืม
ก็เดินไปแล้วก็ไปหยิบไปหยิบผลไม้หยิบของที่อยู่บนโต๊ะที่ที่เอามาเอามาให้อ่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยเหมือนยิ้มเหมือนดีใจแบบเหมือนยิ้มเหมือนดีใจอะค่ะแล้วทีเนี้ยก็เห็นไก่ เห็นไก่แบบเป็นตัวตัวขาวจั๊วอวบเลย
อืม
อยู่บน
ก็เดี๋ยวแอดจะพาคุณผู้ชมนะคะออกไปส่องอ่างน้ำมนต์ที่อีกที่หนึ่งนะคะ คืออ่างน้ำมนต์ของ
เหมือนเลยค่ะ
กุมารเทพทั้งห้านะคะ
ที่แบบว่ากำลังกิน ของไหว้อยู่
หนึ่งแปดหนึ่งสอง ห้าเก้า ส่วนขันน้ำมนต์ขันนี้นะคะ ก็จะเป็นขันน้ำมนต์ของกุมารเทพทั้งห้าพระองค์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็ส่วนตัวแอดเองนะคะ มองเห็น มีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะคะ มีห้า มีสาม มีเจ็ด แล้วก็มีเก้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ ลูกส้มไหน นั่นไงข้าวเนี่ย ก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันนะคะ ก็ ส่วนตัวแอดเองนะคะ มองเห็นเป็นเลขสามนะคะ ตรงนี้เป็นเลขห้า ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นเลขเจ็ด แล้วตรงนี้ก็เป็นเลขเก้าหรือจะเป็นเลขหกก็ได้นะคะ สามห้าห้าสาม เจ็ดหกเจ็ดเก้า เห็นไหม แต่อันนี้ อันนี้มันจะเป็นกลับทางไง เหมือน เหมือนส่องกระจก แต่อันนี้สามห้า ก็เดี๋ยวแอดจะตัดเป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้ส่องนะคะ จะได้สะดวกในการส่องนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนู้นก็น่าจะคล้ายๆเลขสามนะคะ ที่ชัดๆก็คือสามห้าแล้วก็เจ็ดเก้าหรือเจ็ดหก ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ